อาโปครับ อาโป อาโปมาซื้อของขวัญวันเกิดเหรอครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เนี่ยรถ
อันนี้คืออะไรคะ
ช่าง
ชุดอะไรนะ
ช่างเรียกเก๋
หรอ ของขวัญวันเกิดอาโปเหรอ ชอบไหมลูก
ฟ้าขอฟ้า
เปิดตังก่อน
น้องอโปเกิดวันที่เท่าไหร่
2 กันยา
ตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วครับ
กี่ขวบ
4 ขวบ และอันนี้อะไรลูก
มีช่าง
ช่าง
ได้แกะให้ครับ
ช่างมีอะไรบ้างอะ
มีของ ไม่มีก็มี
มีอะไรบ้างไหนชี้ซิไหนบอกซิว่ามีช่างมีอะไรบ้าง อาโปจะเป็นช่างเหรอครับ
ฟ้าแม่ครับขอแกะให้หน่อยครับ
อ๋อเขาดูตามรูปภาพกล่องเขาแขวนตามกล่อง
เอาน็อตใส่ด้วยลูกน็อตไหนใส่ น็อตใส่ ใส่เอาแบบนี้เลยป่ะ
ไม่ อะไร
มา นี่แล้วเอาอย่างนี้แล้วก็เอาน็อตใส่นะ ใส่ แล้วก็เอา ตัวเมียใส่
เรื่อย
อ้าวเสร็จแล้วเอาแขวนได้ครับ
รู้จักเลื่อยด้วยเหรอครับ
เอาแขวนได้ครับแขวนได้ครับอันนี้
รู้จักเลื่อยด้วยเหรอ
อันนี้อะไรครับ
ถ้ากับ
อันนี้คืออะไร
นี้
คืออะไร
ครีมเอาครีมไป
ไข่ควง
นี่รู้จักไขควง
อันนี้คืออะไรครับ
ด้วย
เลื่อยแขวนตรงไหน เลื่อยแขวนตรงนี้ได้ไหม แขวนไว้เป็นระเบียบนะ โอเคนี้หมุนนี้หมุนนี้ หมุนให้เข้าอีกสิครับ หมุนหมุนเนี่ยเข้าอีกลูก
หนูจะไปช่องทีวี
นี่หมุนหมุนนี่น้องโปรนี่ลูกไปแล้วปึ๊บ เข้าไปแล้ว2ตัว อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นวัดระดับน้ำ น่าจะ
จะแต่งน้ำ
กล่องใหญ่ช่างใหญ่กล่องใหญ่
ไปอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนก็ไม่รู้
อ้าวโป นี่ใส่ถ่านได้ด้วย
แต่อยู่ไหนสิ
นี่ใส่ถ่านได้ด้วยครับ ตาเริ่มดูครับ นี่เดี๋ยวกดได้ด้วยนะเนี่ย
บ้าขอคนหน่อย
อ๋อได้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  โอเคครับ เดี๋ยวป้าไปเอาถ่านกันนะ โอ้ล็อกก่อนเอาเครื่องมือมาใส่เอาไว้สิ เอาใส่ไว้สิ
ไม้กัน
อันนี้เอาอันนี้ประแจเลื่อน
มันจะเรื่อย
นี่ประแจเลื่อนมาแขวนตรงนี้นะประแจเลื่อน
ใครจะเอานี้อะไร
อันนี้สว่านมือ
วันนี้ มันเอาขึ้น
อันนี้ไม้บรรทัด
ไปครับ
ตอนนี้น้องอโปก็ได้ประกอบ ตัว ของเครื่องมือเสร็จแล้วนะครับเป็นกล่องก็สามารถประกอบได้ไหมอโปประกอบเก็บได้นะ ได้ครับ
จะมากดไลค์กดแชร์นะคะ
ขอบคุณครับเลย
ขอบคุณค่ะ